แตก แตก
ตรงแผ่นนี้แหละน่า
ใครส่องไฟ
วิ่งหนี
เอ้า อยู่ตรงไหนอะ
พี่เต๋าตรงเวลามากเลยอ่ะ
เลือก
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวหาไฟฉาย
แสงไม่มี
โอ้ขอบคุณค่ะ
อุ้ยไม่ใช่ขอโทษ
ไม่ช่วยเลยไฟฉาย
เต๋าของทุ่มเป๊ะเลย
เกียรติดีครับ
เยอะมาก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 
ไม่ช่วยไฟฉาย ช่วยไหมไม่ช่วย
เดี๋ยวเขาก็เปิดประตู
ช่วยนิดนึง
ก็เปิดก็ค่อยหลบไง ก็ตอนนี้ยัง service อยู่ไง
ห้าทุ่ม
สี่ทุ่ม
สี่ทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มเราก็ไป
เอ้าสมบัติใครหล่น
กี่ทุ่มเราก็จะรอ
ไม่ไหวอ่ะ
เอากี่ทุ่มเราก็จะรอ
เดี๋ยวเราต้องกลับก่อน เขาง่วง
ขอโทษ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 
พี่กิต
เรียกทำไมอ่ะ เรียกทำไม
นี่เราถ่ายมาเรามองไม่เห็นอะไรเลย
น้องเต๋าทานข้าวยัง
มืดว่ะ กินข้าวยัง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ข้าวยัง สี่ทุ่มนะ
กินแล้ว
เราไปก่อนนะ
พี่เต๋ารีบๆเสร็จนะ
ที่เดิมนะ เต๋าอาจจะกลับก่อนนะ บาย